คุณจะได้บำนาญประกันสังคมเท่าไหร่ คลิปนี้มาคำนวณกันค่ะ วันนี้จะพูดถึงประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า นะคะ มาตรา สี่สิบ เนี่ยขอพักไว้ก่อน เพราะตอนนี้กำลังแบบเรียกว่าฝุ่นตลบชุลมุนมาก กับมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งไป และบางคนก็คือออกจากงาน แล้วส่งมาตรา สามสิบเก้า ต่อ ทีนี้บำนาญจะได้เท่าไหร่ ยังมีหลายคนนะคะที่เข้าใจว่า อ๋อ ก็ใช้เงินเดือนเดือนสุดท้าย หรือ ห้า ปีสุดท้ายตอนที่ยังทำงาน เอามาคำนวณบำนาญ ต้องบอกแบบนี้นะถูกแค่ส่วนเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณส่งมาตรา สามสิบเก้า เกิน หกสิบ เดือน หรือว่าเกิน ห้า ปี เขาจะใช้ฐาน สี่พันแปดร้อย บาท ในการคำนวณบำนาญนะคะ ไม่ใช่เงินเดือนสุดท้ายที่คุณได้นะ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่คุณได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาคำนวณกัน เพราะว่าวันก่อนเนี่ยยกลงคลิปไป เรื่องของการคำนวณบำนาญของมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า โอ้โห มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลาย ถามอยู่ในทุกช่องทางที่หยกลงคลิปไป ว่าแล้วเขาจะต้องทำยังไง เขาส่งบำนาญ เขาส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ไปเนี่ย ห้า ปีแล้ว บางคนบอกเพิ่งส่งไปเลิกส่งเลยดีไหม บางคนบอกว่า โอ้โห ส่งไปสิบกว่าปีแล้วจะทำยังไงดี มีทางแก้ไขไหมอะไรอย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้นะคะ ถ้าคุณส่งมาตรา สามสิบเก้า ไปเกิน ห้า ปีแล้ว ต้องบอกว่ารอลุ้นอย่างเดียว รอลุ้นว่าบอร์ดประกันสังคมเขาจะมีการแก้สูตรการคำนวณบำนาญใหม่ค่ะ ที่ทางทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยเขากำลังพยายามเสนอให้ทางบอร์ดประกันสังคมเอาไปพิจารณา แล้วก็แก้สูตรการคำนวณใหม่ มีการส่งยื่นไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยคือลักษณะทางบอร์ดเขาบอกว่าเออมันใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งอะเข้าใจยาก เข้าใจยังไม่ถ่องแท้ถี่ถ้วน เพราะฉะนั้นขอเลื่อนการพิจารณาไปก่อน รอบแรกเลื่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเข้าคุยกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคำนวณกันก่อนณปัจจุบันว่าคุณจะได้เงินบำนาญเท่าไหร่เมื่อคุณอยู่ในมาตรา สามสิบสาม หรืออยู่ในมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาจ่ายมาตรา สามสิบเก้า นะคะ วันนี้หยกแบ่งออกเป็น แปด ซีนาริโอด้วยกัน โดยเป็นมาตรา สามสิบสาม อย่างเดียวเนี่ย สี่ ซีนาริโอ และมาตรา สามสิบสาม บวกกับมาตรา สามสิบเก้า อีก สี่ ซีนาริโอ เริ่มเลย เอ่อ สูตรแรกสูตรแรกก็คือถ้าเกิดอยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะคะ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แล้วก็หยุดเลยนะ ไม่ส่งอะไรต่อนะคะ ไม่อยู่ สามสิบสาม ด้วย ไม่อยู่ สามสิบเก้า ด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนกับมาตรา สามสิบสาม นะคะ ง่าย เอาเงินเดือนตามความเป็นจริงที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณก็จะได้บำนาญออกมาเดือนละ สามพัน บาท จบ อันนี้สูตรแรกง่ายๆ แต่ทีนี้สูตรที่สอง กรณีที่คุณส่งมาตรา สามสิบสาม เกินกว่าห้า อ่ะ เกินกว่า สิบห้า ปีขึ้นไป ก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน วันนี้ยกยกตัวอย่างที่ ยี่สิบ ปี คุณส่งไป ยี่สิบ ปีนะคะ มันก็จะถูกเข้าสูตรแบบนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแรก เอามาคิดบำนาญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ตีซะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเงินเดือน แล้วก็อีก ห้า ปีถัดมา เอามาคิดบำนาญเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็เอาไปคูณ ห้า เพราะมัน ยี่สิบ ปีใช่ไหมคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก เจ็ด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเข้าสูตรคำนวณที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณจะได้บำนาญที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้กรณีที่มีการส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สูตรที่สาม กรณีที่มีการส่งเงิน ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ ก็อันนี้ไม่ได้บำนาญนะ อันนี้ได้เป็นบำเหน็จนะคะ แต่ว่าจะได้เป็นเงินที่เราจ่ายสมทบคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ไม่ใช่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ หยกพูดไม่ผิด ใน เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาจะมีแบ่งในส่วนของเงินที่เป็นเงินบำนาญชราภาพเนี่ยในก้อน เจ็ดร้อยห้าสิบ มันแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ ของตัวเองที่ส่งไปกับ สี่ร้อยห้าสิบ ของนายจ้างสมทบกันนะคะ แล้วก็เอาไปคูณเข้ากับจำนวนเดือนที่คุณส่ง สมมุติว่าคุณส่งมา หนึ่งร้อย เดือนนะคะ มันไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มันไม่ได้บำนาญใช่ไหม หนึ่งร้อย เดือนได้เป็นบำเหน็จ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น เก้าร้อย คูณ หนึ่งร้อย เดือน คุณจะได้ออกมาเป็น เก้าหมื่น บาทนะคะ ได้ก้อนเดียวเลย จบเลยทีเดียว เก้าหมื่น บาท แต่มันยังมีค่าตอบแทนอีก ลักษณะก็จะเรียกเงินปันผล ผลตอบแทน หรือว่าดอกเบี้ยก็ว่าไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูตารางเรื่องของการคิดปันผลตรงนี้อีกส่วนหนึ่งก็อีกสักประมาณแบบเออไม่กี่พันบาทนะคะ คุณก็จะได้ก้อนนี้มาก้อนเดียวเป็นบำเหน็จ เพราะคุณส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ทีนี้กรณีที่ยิ่งไปกว่านั้น คุณส่งไปไม่ถึง สิบสอง เดือน ถ้าเกิดคุณส่งมาตรา สามสิบสาม ไปไม่ถึง สิบสอง เดือนอันนี้เนี่ยจะเอาเฉพาะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทของคุณ คูณจำนวนเดือน เช่นคุณส่งไปแค่ สิบ เดือนนะคะ คุณก็เอา สี่ร้อยห้าสิบ บาท คูณ สิบ ก็จะได้มา สี่พันห้าร้อย บาทก้อนเดียวแล้วจบเลย อันนี้คือสูตรของการคำนวณบำนาญบำเหน็จของมาตรา สามสิบสาม ทีนี้ไอ้ที่ยากขึ้นไปอีก ก็คือการที่คุณออกจากมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ต่อ เช่น lay off ออกจากงาน ลาออก ไล่ออกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งก็ทำให้คุณต้องเปลี่ยนจากสถานะมาตรา สามสิบสาม ไปอยู่มาตรา สามสิบเก้า ตรงนี้เนี่ยหยกไปอ่านคอมเมนต์มาที่วันก่อนหยกลงคลิปไปอ่ะ คือมีหลายคนเลยนะที่เขาบอกว่า เอ้าก็ตอนไปที่ประกันสังคมเขาไม่เห็นบอกรายละเอียดเรื่องบำนาญจะถูกคำนวณแบบไหนอย่างไรหรือเปลี่ยนไปแบบไหนเลย เขาให้ส่งต่อก็ส่งต่อโดยบอกว่าเดี๋ยวเงินสมทบมันจะได้เพิ่มมากขึ้น อ่ะแต่ลองดูการคำนวณนะคุณผู้ชมคะ ก็อย่างเช่น สูตรแรกของสำหรับมาตรา สามสิบเก้า ก็คือส่งมาตรา สามสิบสาม มาสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน แล้วก็ไปส่งมาตรา สามสิบเก้า อีก หกสิบ เดือน ไอ้ที่ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หกสิบ ก็คือเพื่อให้มันครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนถึงจะได้บำนาญนะคะ สมมุติถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย ก็เท่ากับว่าคุณจะได้เงินที่คิดจากฐานเงินเดือนแค่เพียง สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ เขาจะเอาเงินเดือนที่ ห้า ปีสุดท้ายมาคำนวณเป็นฐาน ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณอยู่มาตรา สามสิบเก้า ใน ห้า ปีสุดท้ายอ่ะคุณไม่ได้อยู่ในระบบใช่ไหมคะ เขาจะใช้ฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทมาคิด อย่างกรณีสูตรแรกอันนี้ที่หยกบอกของมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยก็คือส่งมาตรา สามสิบสาม มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน ส่งมาตรา สามสิบเก้า มา หกสิบ เดือน หกสิบ เดือนเนี่ยมันก็เท่ากับ ห้า ปี มันเข้าเกณฑ์ที่จะถูกคิดที่ฐาน สี่พันแปดร้อย บาท เพราะฉะนั้นคุณจะได้บำนาญที่เดือนละ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ ห้า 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 เก้าร้อยหกสิบ บาทนะ ไม่เหมือนตอนสูตรแรกนะ สูตรแรกตอนมาตรา สามสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนี่คุณได้ สามพัน บาทเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณส่งมาตรา สามสิบเก้า ใน ห้า ปีหลังเนี่ย มันอยู่ในมาตรา สามสิบเก้า ทั้งหมดเนี่ย คุณจะได้บำนาญ เก้าร้อยหกสิบ บาท อ่ะ ต่อมาในสูตรที่สองนะคะ ของมาตรา สามสิบเก้า เช่น คุณส่งมาตรา สามสิบสาม มา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าหยุดส่งตอนนี้นะ ก็จะได้คำนวณที่เงินเดือนฐานสุดท้ายแล้วนะคะ แต่หลายคนเลย ออกจากงานเสร็จไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ต่อ อ่ะ สมมุติเราไปส่งมาตรา สามสิบเก้า อีก เจ็ดสิบสอง เดือน เจ็ดสิบสอง เดือนมันก็เข้ากับ หก ปีนะคะ หก ปีนะ การที่เอา ห้า ปีสุดท้ายมาคิดคำนวณ นั่นเท่ากับว่าพอเข้าสูตรนี้ปุ๊บต่อให้คุณจ่ายมาตรา สามสิบสาม มา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้ว แต่ว่า ห้า ปีสุดท้ายเนี่ยมันไปอยู่ที่มาตรา สามสิบเก้า ก็คิดที่ สี่พันแปดร้อย บาท แต่ด้วยความที่มันเกิน สิบห้า ปี มันก็จะต้องมีการบวกเพิ่มนะคะ ทุกๆ สิบสอง เดือนก็จะได้อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง เดือนก็เท่ากับประมาณ หก ปี ก็เอา หนึ่งจุดห้า คูณ หก นะคะ มันจะได้ออกมาที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไปบวกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนแรกเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าสูตรนี้คุณเอาเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาท จากมาตรา สามสิบเก้า นะคะ เพราะเขาใช้ฐาน สี่พันแปดร้อย บาทนะ ขอย้ำบ่อยๆหน่อย เอามาคูณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้บำนาญ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อเดือน อืม ต่อมา สูตรต่อมา กรณีที่มีการส่งมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ส่งมาตรา สามสิบเก้า ด้วย แต่ทีนี้เนี่ยมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า มันคล่อมๆใน ห้า ปีสุดท้ายอยู่ ใน ห้า ปีสุดท้ายอยู่ทั้งสถานะ สามสิบเก้า แล้วก็อยู่ในทั้งสถานะ สามสิบสาม เขาจะมีการคำนวณหาฐานเงินเดือนใหม่นะคะ หาฐานเงินเดือนใหม่อย่างเช่น เอ่อ เราสมมุติกันว่าส่งมาตรา สามสิบสาม ไป หนึ่งร้อยหกสิบ เดือน แล้วก็ส่งมาตรา สามสิบเก้า ไปอีก ยี่สิบ เดือน อ่ะ ได้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เข้าเกณฑ์ได้บำนาญพอดีนะคะ แต่ทีเนี้ย ห้า ปีสุดท้ายมันคล่อมอยู่ใช่ไหม เขาจะมาแบ่งกันนะคะ ก็คือเอาเงินเดือนตอนที่อยู่มาตรา สามสิบสาม สี่สิบ เดือนมาคูณ แล้วหลังจากนั้นก็เอามาอีกบ้านเงินเดือนที่มาตรา สามสิบเก้า คือฐาน สี่พันแปดร้อย บาท เอามาคูณอีก ยี่สิบ เดือน รวมกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับว่าคุณจะมีฐานเงินเดือนใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วเอาไปคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บำนาญที่จะได้ ถ้าสูตรนี้คุณจะได้บำนาญ สองพันสามร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณยิ่งส่งมาตรา สามสิบเก้า นานขึ้นนานขึ้น ก็จะยิ่งได้บำนาญน้อยลง น้อยลง น้อยลงนะคะ เข้าใจใช่ไหมน้อยลงนะคะ ส่วนสูตรสุดท้ายก็คือส่งมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า รวมกันไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็คือได้เป็นบำเหน็จได้เป็นเงินก้อนเหมือนกันนะคะ อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงคิดที่ สี่พันแปดร้อย เขากำหนดมาแบบนี้ค่ะ คำถามสำคัญก็คือแล้วถ้าเกิดเราส่งมาตรา สามสิบเก้า ไปแล้ว บางคนบอกส่งยังไม่ถึง ห้า ปีทำยังไงดี ณ ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าหยุดส่งไปเลย ถ้ายังไม่ถึง ห้า ปี หยุดส่งไปเลย อย่างน้อยมันจะได้ด้านท้ายของเงินเดือนตอนที่อยู่มาตรา สามสิบสาม มาร่วมคำนวณด้วย ส่วนบางคนที่บอกว่า โอ้โห ส่งไป ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี สิบ ปีแล้วมาตรา สามสิบเก้า ทำยังไงดี เออ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ถูกคิดสูตรที่ฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้แต่ภาวนาว่าเขาจะมีการเปลี่ยนสูตรการคำนวณบำนาญตรงนี้ใหม่โดยทีมประกันสังคมก้าวหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีการยื่นเรื่องกันอีกทีหนึ่ง สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดคิดว่ามันจะต้องเปลี่ยนสูตร ก็ต้องไปสนับสนุนทีมประกันสังคมก้าวหน้า ให้เขาไปกดดันบอร์ดให้ได้ ให้เราเนี่ยเป็นพลังในการไปกดดันบอร์ดประกันสังคมให้ได้นะคะ ว่าควรจะต้องมีการเปลี่ยนสูตรการคิดบำนาญ อ่ะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์นะคะ หยกจะพยายามมาทยอยคำนวณแล้วตอบให้ว่าคุณจะได้บำนาญเท่าไหร่นะคะ ยะ เสร็จแล้ว